จากภาพคือการแสดงข้อแตกต่างระหว่างเครดิตยูเนียนกับธุรกิจการเงินรูปแบบอื่นๆ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง เป้าหมาย เครดิตยูเนียนจะมีการช่วยเหลือสมาชิก แต่ธุรกิจการเงินรูปแบบอื่นจะแสวงหาผลกำไร สอง นโยบาย เครดิตยูเนียนจะเน้นการรวบรวมคนมากกว่ารวบรวมทุน ธุรกิจการเงินรูปแบบอื่นจะเน้นการรวบรวมทุน สาม อำนาจการบริหาร อำนาจของเครดิตยูเนียนจะอยู่ที่สมาชิกเป็นเจ้าของ ส่วนธุรกิจในรูปแบบอื่นผู้ถือหุ้นจะมีอำนาจสูงสุด สี่ การบริหาร คณะกรรมการของเครดิตยูเนียนจะไม่มีเงินเดือน ธุรกิจรูปแบบอื่นจะมีเงินเดือน ห้า มูลค่าหุ้น อัตราหุ้นของเครดิตยูเนียนจะคงที่หุ้นละ สิบ บาทเพิ่มได้ไม่จำกัด ส่วนธุรกิจการเงินในรูปแบบอื่นจะเปลี่ยนแปลงไปตามกิจการจำนวนหุ้น หก การกู้ เครดิตยูเนียนจะพิจารณาให้เฉพาะสมาชิก ส่วนธุรกิจการเงินอื่นๆ ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เจ็ด การส่งเสริมความมั่นคง เครดิตยูเนียนจะจัดสวัสดิการให้เพื่อความมั่นคงของครอบครัวสมาชิก ส่วนธุรกิจรูปแบบอื่นจะไม่มีสวัสดิการในด้านนี้ แปด การให้การศึกษา เครดิตยูเนียนจะให้ความรู้แก่สมาชิก โดยให้การอบรมโดยฝ่ายการจัดการ ส่วนธุรกิจอื่นไม่มีการให้ความรู้และการอบรม